ถ่ายไว้ถ่ายไว้ หลวงปู่มาโปรดแล้ว หลวงปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
อะไร
คุยกับแม่หมอ คุยกับแม่หมอที่ลง YouTube อ่ะ แม่โทรไปคุยเมื่อกี้จ้ะ
โอ้
เขาก็เป็นร่างทรงของหลวงปู่เหมือนกันนะ หลวงปู่องค์ประทับ ขอหลวงปู่ ขอเลขป้าพูดว่าไงนะพูดสิ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภด้วยค่ะหลวงปู่
หวย
ขอโชคขอลาภ
ค่ะ ค่ะ ป้าดู ค่ะ
พี่เฟิร์นมาแล้วน่ะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ร้องไม่เหมือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่มาเยอะมากเลยโยนขนมจีนกินต่อ
ป้าดูหลวงปู่ป้าไป
อันนี้
ป้าไปป้าไปหลวงปู่เรียกมาเลยไปเลย
ค่ะ
หลวงปู่สวง ค่ะ
จ้าสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุหลวงปู่ คุ้มครองลูกหลาน ให้เจ้าข้ามเจ้าข้าม
โอ้หลวงปู่
ขอหลวงปู่ ขอลูกหลานมีโชคมีลาภด้วยนะหลวงปู่
จ้าแม่หมอจ้าสาธุสาธุสาธุค่ะแม่หมอหนูกราบขอบพระคุณแม่หมอมากเลยค่ะ
สาธุ
โอ้ยปู่มา โอ้ย ได้แม่หมอสิ่งที่หนูอธิษฐานคือเป็นจริงโอ้ยดีใจนี่หนูมีสติกลับมาแล้วค่ะแม่หมอเมื่อกี้หลวงปู่มา
เมื่อกี้พี่เอ็ดคุยกับคนใน YouTube ไง
อืม
แม่หมอที่หลวงปู่ก็ช่วยคนอ่ะ
ตอนนี้สติกลับมาแล้วค่ะ
อืม
โอ้ยดีใจหลวงปู่จะมาโปรดทุกวันเลยค่ะแม่หมอ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะแม่หมอ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่หมอ ค่ะ โอ้ยสาธุ
อืม
สาธุค่ะสาธุค่ะแม่หมอ
เร็วๆเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
ค่ะได้ค่ะ ค่ะหนูจะได้ของใหญ่ <laughs> หลวงปู่บอกหนูจะได้ของใหญ่แล้วขอบพระคุณมากๆค่ะแม่หมอค่ะ จ้า
อืม
ค่ะ ค่ะแม่หมออืมค่ะ โอ้ยหนูปวดหัวมากเมื่อกี้ปู่มา โอ้ยเต็มเต็มเลย โห
อืม
ใช่แล้วปู่ไปแล้วเหรอ
เพชรไปเลยก็ได้ลูกไปเลยก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ
ไปแค่ตรงนี้
อืม ไปเดี๋ยวโทรหาก็ได้ไปก่อนไปเสร็จแล้วไป
อนุไปเที่ยวป่ะ
ไปก่อนรอเดี๋ยวพ่อมานานุรออยู่เป็นเพื่อนเนี่ยแหละ ไปเลยไป
ค่ะแม่หมอค่ะ โอ้ยหนูดีใจมากเลย ค่ะ <laughs> ผมหลุดผมลุยโอ้ยดีใจมากๆเลยเดี๋ยวให้หนูถ้ามีหนูมีโอกาสหนูจะไปกราบแม่หมอนะคะหนูอ่ะมีโอกาสถ้าเกิดว่าเป็นจริงอย่างคำอธิษฐานหนูแล้วก็หลวงปู่ให้มาโปรดได้จริงๆถ้างวดนี้หนูจ้ะงวดนี้หนูได้จริงๆหนูจะไปกราบหลวงปู่ที่วัดจริงๆค่ะแม่หมอ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่หนูก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากมายหรอกค่ะแต่ว่าก็ขอให้มีเงินแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะไปกราบจริงๆให้หลวงปู่มาโปรดจริงๆ โอ้ยค่ะแม่หมอขอบพระคุณมากๆเลย จ้าจ้าเดี๋ยวแม่หมอหนูจะถ้าเกิดมีโอกาสหนูจะไปกราบแม่หมอแม่หมอที่อยู่เดี๋ยวหนูจะหาอีกทีนึงนะคะแม่หมออยู่วัดที่ศรีสะเกษเหมือนกันใช่ไหมคะ
จบแล้วหมดแล้ว
จ้า ได้ค่ะเดี๋ยวหนูคุยกับอาจารย์โด่งอยู่ค่ะแฟนหนูคุยกับอาจารย์โด่งอยู่เดี๋ยวจะยังไงก็ขอที่อยู่จะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ จ้ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะแม่หมองั้นหนูไม่รบกวนแล้วค่ะกราบพระคุณแม่หมอขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ จ้าจ้าจ้าแม่หมอค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะจ้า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 สาธุค่ะ
เป็นไงมีความรู้สึกไง เล่าหน่อย
ไม่คิด
เล่าความรู้สึกหน่อย
แล้วความรู้สึกเหรอตอนแรกอ่ะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าปู่จะมาก็คุยกับแม่หมอเฉยๆเองแม่หมอว่า
อืม
ไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่หมอตอบให้ไม่ได้สิ่งที่ถามว่าวันก่อนที่แบบว่าความรู้สึกที่เราได้มาคื
หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่
อืม
อแม่หมอว่าคือพ่อปู่มาหรือเปล่ามาโปรดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
หนูขอวันนี้มัดผมหน่อยแต่นี้หลวงปู่ก็บอกว่าแม่หมอว่า ถ้าปู่ไม่มาก็คุยไม่ได้ ก็คุยไปคุยมาเราก็คุยไปคุยมาเรื่องนู้นเรื่องนี้สักพักหนึ่ง
เก็บก็ไม่มาเจ็บ
ปู่มาพูดภาษาอะไรไม่รู้ว่าภาษากัมพูชาก็เนี่ยที่คุยกับปู่เราก็ตอบกลับไปแต่เราก็ไม่รู้พูดภาษาอะไรเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็คือไม่ได้พูดเป็นนะไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าตอบกลับหลวงปู่ไปแต่นี้แม่หมอก็พูดภาษา
อืม อืม
แล้วรู้ตัวไหมสติกี่เปอร์เซ็นต์
ก็คือ ไม่รู้ เมื่อกี้หลุดไปเลยเมื่อกี้หลุดเลยแต่แม่หมอก็บอกก็ดึงสติกลับมาดึงสติกลับมาก็คือเมื่อกี้คุยกับปู่อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่า
หลุดไปเลยใช่ไหม เรานี่คือเคลิ้มไปเลยเหมือนฝันเหมือนอะไรไปเลย
ไม่เคลิ้มแต่ว่าก็รู้อยู่นะแต่ว่าพอรู้ว่าปู่มาเนี่ยก็จะมีรับได้ก็คือเขาเข้าใจตรงนี้อยู่เลยว่าก็คือปล่อยเลยปล่อยให้หลวงปู่มาโปรดจะไปนี่หลวงปู่จะมาให้บารมีทุกวันเลยหลวงปู่ให้จุดธูปเทียนให้จุดเทียนสองธูปอ่ะ แล้วก็หันไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมเมื่อกี้จำไม่ตะวันออกใช่ แล้วก็นั่งสมาธิอธิษฐานหลวงปู่หลวงปู่จะมาให้บารมีทุกวันเลยโอ้ยดีใจดีใจดีใจมาก
อืม
ดีใจสุดๆเลย โอ้ยขนลุก
อืม
ถ้าเมื่อกี้แม่หมอก็พูดไม่ได้แม่หมอก็พูดภาษาไทยถ้าแม่หมอว่าแม่หมอฉันตอบไม่ได้ถ้าเกิดหลวงปู่ไม่มาปั๊บถ้าแม่หมอมาถ้าหลวงปู่มาหลวงปู่ก็จะมาเอง ก็คือเมื่อกี้หลวงปู่มาโอ้ยดีใจ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้จะเข้าบ้านซะหน่อยมาแล้ว
ดีใจดีใจ อ๋อ
เมื่อกี้เบียร์แรงนะ
หลวงปู่
ฮะ
ฮะ
เบียร์ตัวเองแรงขึ้นมาเลยนะว่าลุงปู่มาวะ
ไม่รู้เลยไปแรกๆในดูคลิปไม่รู้